เพื่อนๆครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่งานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วผมจะให้ท่านชมบรรยากาศภายในงาน ดูนะครับผมเข้ามาก็จะเจอหุ่นไล่กา นี่ครับหุ่นไล่กาแล้วคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้ ขบวนแห่กำลังแห่อยู่ ตรงนี้คนยังไม่เยอะนะครับเพราะว่าเขายังกำลังดูแห่อยู่นะครับ แล้วผมจะให้ท่านดูบรรยากาศภายในงาน นี่คือการประกวด ควายนะครับควายผมแต่งสวย มีรางวัลด้วยนะครับรางวัลที่เขาวาดรูปด้วยความสวยงามทีเดียวนะครับท่านดูสิครับ นี่คือการประกวด เดี๋ยวสักพักคนคงมาแย่งกันถ่ายรูปหน้าดู ตอนนี้ยังไม่มีคนเพราะมัวแต่ดูแห่อยู่นะครับ ผมรีบมาเก็บภาพสวยๆ เห็นไหมครับแต่ละแต่ละอันนี่มีรางวัลทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ผมจะอ่านรางวัลอันแรกให้ท่านชมนะครับ อันเดียวก่อนนะครับนี่คือรางวัล รองชนะเลิศอันดับสี่การประกวดเพ้นสีควายปูนปั้น การประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีพศสองห้าหกห้านะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูรางวัลแต่ละที่นะครับ อันนี้รองชนะเลิศอันดับสองนะครับดูการเพ้นสี สวยงามทีเดียวครับ นี่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับดูครับ นี่สวยงามโอ้ ยอดเลยครับ รองชนะเลิศอันดับสามนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับนี่รางวัลชนะเลิศนะครับท่านดู ผมดูไม่เป็นครับอันไหนชนะเลิศไม่ชนะ นอกจากนั้นนะครับมีไทยโจ๊กนะครับไทยโจ๊ก ไทยโจ๊กถ้า พนัสนะครับพนัสมีความชำนาญเรื่องนี้มาก
บอลลูนหกศูนย์ครับ
มีความรู้เรื่องนี้มากเลยนะครับ นี่ตอนนี้ผู้คนหลั่งไหลมากัน พอสมควร
โลกว่าความวิวัฒน์
เดี๋ยวพอสักพักใหญ่นะครับก็จะมีคนมากันเยอะ
โลกว่าความวิวัฒน์
เราไปดูเตะตะกร้อดีกว่าเตะ
โลกา ผมรู้จักคาแรคเตอร์โลกัน
นี่คือบรรยากาศประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีนะครับ ฝั่งนี้มีอะไรแม่ผมจะพาเพื่อนๆดู
สามรองชนะเลิศอันดับสอง สามพัน ส่วนชมเชยนั้นจะมีสี่รางวัล
ยิงเป้า
รางวัลละห้าร้อยบาทนะคะ
วันพันเดชนยิงไฟ
กิจกรรมการแข่งขันยิงเป้า
แล้ววิธีการแข่งขันก็เหมือนทุกครั้งที่เราแข่งมา
ผู้คนเยอะมาก เห็นไหมครับ
แต่ผู้เราจะอธิบาย
ควาย
เดี๋ยวผมให้ท่านดู
เพิ่มเติมว่า
จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
การเตะตะกร้อนะครับ
วิธีการแข่ง
อ่า
ท่านจะต้อง
นี
ว่าร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วแต่ยังไม่ได้อีกสองลูกอ่ะ
่ดูตะกร้อก่อน ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผา
ลูกมงครับศีรษะ
นั้นจะมี
ชักศอกลูกมาอาจารย์อิทเหนียวเต็มที่เลย
ประเพณีวิ่งควายเป็นของจังหวัดชลบุรีหนึ่งเดียวนะครับ
วอลเลย์บอลของเราเป็นไงรอบสองไง วอลเลย์บอลเรา เข้ารอบไหม ยังครับเขาว่าตกไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ
ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผา
วอลเลย์บอลปีนี้เรามาแรงด้วยครับถือว่าประทับใจ แฟนๆทั่วโลกเลยทีเดียว
ดูนะครับ
นะครับถึงชนะก็ยิ้มถึงแพ้ก็ยิ้มนะครับเราเป็นขวัญใจสยามเมืองยิ้มของทั่วโลกนะครับสื่อต่างๆลงประโคมประเทศไทย มีสปิริตมีการเล่นที่ดีมากที่สุดในโลก มีทักษะการเล่นที่ดีเหนือชั้น สามารถสู้กับทีมต่างๆยักษ์ใหญ่ได้ทั่วโลกแล้วครับแล้วก็ตะกร้อลอดห่วงแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกทีเดียวนะครับไม่มีใครมากล้าแหยมกับเราไม่ว่าจะเป็นมาเลก็สู้เราไม่ได้นะครับมาเล
นี่นะ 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 สนุกสนุกนะครับเดี๋ยวไปดูควาย
นะครับ มาเลได้เป็นไม่เบื่อไม่เบากับเรามาตลอดแต่ว่าสู้เราไม่ได้นะครับ เราตะกร้อลอดห่วงตะกร้อเซปาตะกร้อตะกร้อลอดห่วงเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลย
นี่คือพิธีมอบรางวัลประกวดการแข่งขันประเทศต่างๆนะครับคือ
ก็เหมือนกับมวยไทยครับเหมือนกันหนึ่งเดียวในโลกแล้วก็หนึ่งเดียวในโลกด้วยก็วิ่งควายนี่ครับประเพณีวิ่งควายของจังหวัดชลบุรีของเรา
อันนี้คือเวที นี่คือเวทีนะครับเวที
นะครับดูกันต่อครับนาน
เวทีนะครับเวทีเวทีเวที
ๆหนังพวกนี้ต้องดูนานๆถึงแม้จะถ่าย
เราไปดูควายกันดีกว่าควาย ไปดูควายกันครับควาย นี่เขาเรียกว่าอะไรเพื่อนเพื่อนดู เขาเรียกว่า ชุมนุมควายครับ ผมให้ท่านดูควายแต่ละตัวนะครับ เริ่มตั้งแต่อันแรกสุดเลยเดี๋ยวดูนู่นนู่นนู่นทางนู้นก็ยังมีเห็นไหมครับท่านดูควายเต็มไปหมดเลย ที่พักควายพ่อพันธุ์ชลบุรีนะครับท่านดู โอ้โห แล้วดูควายแต่ละตัวมันยิ้มน่ารักมากเลยท่านดู เห็นไหมมันยิ้มบอกวันนี้ได้มาเที่ยวแล้ว ในนี้ผมนับนับได้ หลายร้อยตัวเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหกลิ่นหอมจริงๆเลยครับเพื่อนเพื่อนดู ควายเยอะนะครับตอนนี้
ภาพร่างกายเมื่อก่อนอายุจะไม่ถึงหกสิบนี่ ในตัวเดียวก็ไม่มี
เห็นไหมครับควายโอ้โหยิ้มยิ้มยิ้มน่ารักมากเลย ดีครับมันจะได้อนุรักษ์ อย่าคนจะได้เลี้ยงควายกันสนุกสนุก เยอะนะครับควาย โอ้โหจำหน้าไม่ได้เลยตัวไหน ชื่ออะไร แต่สัตว์ตรงนี้เราไม่กล้าเข้าใกล้นะครับเพราะว่า สัตว์เราไม่ไว้ใจมันโอ้ยดู จมูกมันนะครับ ประเพณีวิ่งควายนะครับดูควายตัวนี้ตัวติดเดียวเองเลยดูสิครับ มีรอยมืออะไรเต็มเลย อายุน้อยๆนะครับ
สาวขาถ้าอยากได้กลับบ้านดีๆนะ
ให้ท่านดูบรรยากาศในสนามแข่ง ควายนะครับ ผู้คนมากันเยอะแยะ มีทั้งฝรั่งต่างชาติก็มานะครับท่านดู สนามใหญ่โตน่าดู
ไปเอามาด้วย ว่าควายอ่ะชื่ออะไร
เอาแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้วเร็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 วแข่งกัน โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอด นี่คือประเพณีวิ่งควายของชาวจังหวัดชลบุรีนะครับ ดูบรรยากาศครับบรรยากาศคนเยอะมากเลยครับท่าน
อ่า จากลู่หนึ่งย้ายไปอยู่ลู่สอง
เดี๋ยวจะเฝ้าครับปล่อยแล้วครับโอ้โหวิ่งแข่งกันน่าดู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 ควายตัวนั้นคนหลุดไว้ โอ้สนุกมากครับสนุกมากเลยโอ้เพื่อน เห็นไหมครับมีควายมีคนตกสองคน นี่สองคนนี้กลับไปเลยครับสองคนนี้โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น โอเคเดี๋ยวเราดูรุ่นต่อไปนะครับ ควายพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ควายพร้อมแล้ว เห็นไหมครับท่านดูควายมันจะมีกันลวนนิดๆเนื่องจากอากาศร้อนมากเลยครับ เอามาแล้วครับมาแล้วโอ้โหเหลือสี่ตัวสามตัวเอง มาแล้ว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 โอ้โห ควายวิ่งเร็วมากเลยครับโอ้โหสุดยอด โอ้ สุดยอดสุดยอด
จบไปแล้วค่ะรอบคัดเลือกรุ่นซุปเปอร์จิ๋วนะคะ
ให้ท่านได้ชมการวิ่ง ควายแข่งควายนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับที่ การแข่งควายที่จังหวัดชลบุรีประเพณีวิ่งควายครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ
นี้คือ
เราดูพอสังเขปแล้วไปดูอย่างอื่นต่อแล้วครับ
ที่ใดมาก่อน
ดูที่ว่าจะตรงกับ ทางคณะกรรมการไหมนะครับ
ผมให้ท่านดูควายนะครับควายที่เขามาประกวดนี่น่าจะประกวด ไม่ได้วิ่ง
รุ่นที่ตามมาก็จะมีของ
แต่ละ ตัวล้วนสมบูรณ์มาก
ควายเผือก
ท่านดู
นะครับพ่อพันธุ์รุ่นจิ๋วนะครับ ที่จะคัดออกนะครับเหลือห้าตัวแล้วก็ ควายเพศเมีย รุ่นจิ๋วนะครับ
แต่เห็นใจเขานะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากเลยแม้แต่
ที่จะคัดออกนะครับให้เหลือหนึ่ง
คนที่มาเที่ยวยังรู้สึกว่าร้อนเลยนะครับดู
เหลือห้าตัว
ควายแต่ละตัวอุ้ยสงน่าสงสารนะครับ
นั่นเองนะคะ
นี่คือควายที่มาประกวดเยอะมากครับข้อก็ติดเดียวเอง
เอามาแล้วมาแล้วค่ะ
ผลมาแล้วครับของเผือก
อ่า
โอ้
ผล การคัดเลือกนะคะพ่อพันธุ์เผือกรุ่นจิ๋วนะคะประจำคอกที่
นี่ครับตอนนี้ผมมาดูอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับคือกิจกรรม บินเสาน้ำมัน พอให้ผู้แข่งขันขึ้นไป ปีนขึ้นไปนะครับแล้วมีแบงค์ร้อยท่านจะเห็นไหมครับมีแบงค์ร้อยอยู่เต็มเลย สูงแค่ไหนก็ได้แค่นั้นนะครับพอดีมีฝรั่งคนหนึ่งนักท่องเที่ยวนะครับไม่รู้มาจากประเทศไหน เข้ามาดูก็นึกสนุกเข้ามาเล่นด้วย ฝรั่งคนนี้หน้าตาก็ดีนะครับกล้ามกล้ามก็ใหญ่ด้วย นี่คือความสนุกสนานของประเพณีวิ่งควายนะครับของจังหวัดชลบุรีดูสิครับโอ้โห นี่คือนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาเที่ยว เห็นนึกสนุก นี่คือกิจกรรมหนึ่งของประเพณี วิ่งควาย จังหวัดชลบุรีนะครับ เรียกเสียงฮาได้ทั่วสนามเลยครับตอนนี้ท่านดู เห็นไหมครับ ประเพณีวิ่งควายของชลบุรีมีหนึ่งเดียวในโลกนะครับแล้วก็มี หลายๆอย่างมีทั้งไทยโจ๊กมีทั้งประกวดควายมีทั้งวิ่งแข่งควาย ขอเชิญทุกๆท่านที่อยู่ต่างจังหวัดมาท่องเที่ยวได้นะครับ ยิ่งสูงเท่าไหร่ก็จะมีแบงค์แพงแพงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ อันบนสุดก็น่าจะแบงค์ห้าร้อย เพื่อนเพื่อนมาแข่งกันได้นะครับ เมืองชล ชลบุรี นอกจากมาดูประเพณี วิ่งควายยังมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะบนเวที แล้วก็มีมีแหล่งท่องเที่ยวที่เยอะนะครับชลบุรีแห่งนี้นะครับ แบงค์ล่วงแบงค์ล่วง ฝรั่งคนนี้น่าจะเป็นนักออก นักออกกำลังกายนักกีฬา กล้ามกล้ามใหญ่มาก โอ้โหสุดยอดเลยเรียกเสียงฮาได้ เรามีการเหยียบไหลกันนะครับ น่าจะเล่นเป็นทีม กีฬานี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ คือเสานี่เขาจะเทน้ำมันไว้เพื่อ
ขอเสียงตัวอีกรอบครับจากทีมงานนะครับผมนะชาวต่างชาติแล้วนะครับเนาะภาพนี้นะครับก็ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ทุกปีจะมีคนต่างชาติมาร่วมสนุกกับเรานะครับเนาะ โอเคเย่
เห็นไหมครับโค
โอเค
โคศกบอกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ทีเดียวเชียวเพราะมีฝรั่ง
ไปพูดไปนะครับ เคอยู่โอเคไหม
นี่คือความสนุกสนานของประเพณีวิ่งควายจังหวัด ชลบุรี
Uh, you, thank you, thank you, thank you very much.
ตอนนี้เป็นครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ
Okay. Okay. อ่าขอบคุณอาจารย์ช่วยแปลหน่อยครับ
ตรงนี้เก่งมากนะครับ
อ่า ได้ได้เขาบอกสามคนมาสามคนไหม สามคนไหวไหม สามคนไหวไหม ไหวไหม มึงสามคนนะมึงได้ไหมได้นะ
ฝรั่ง
สามคน สามคนเออนี่นี่นี่ยูยูกับมึงกับอูมึงกับยูโอเคนะ
หน้าตาดีนะครับฝรั่งคนนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดู
เออโอเค
ผมให้ท่านดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศประเพณีวิ่งควายของจังหวัดชลบุรี ท่านจะดูมีคนมากันมากมายนะครับนักท่องเที่ยวมากัน หลังจากที่โควิดได้หมดไป ส่วนข้างบนซ้ายนี้คือเต็นท์ดูการแข่งควายท่านเห็นไหมครับ แล้วท่านดูคนมากัน เด็กเล็กผู้ใหญ่เยอะแยะไปหมดเลยท่านดูสิครับ ให้ท่านดูบรรยากาศนะครับ ประเพณีแข่งประเพณีวิ่งควายของชาวจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งอยู่ที่หน้าศาลากลางข้างหลังนั่นดู นะครับดูอีกทีนะครับที่เขากำลังจะขึ้นไป เอาละครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ ผมให้ท่านดูบรรยากาศประเพณี วิ่งควายของชลบุรี สนุกสนุก ให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับอยู่ที่จังหวัดไหนก็มาได้ คนชลบุรีมีอะไรดีๆนะครับ ชลบุรีมีอะไรดีๆแล้วก็คนชลบุรีเป็นคนดีนะครับ ก็ขอให้ท่านมาเที่ยวกัน ก็เพื่อนๆทักทุกท่านครับ ผมขอยุติคลิป ประเพณีวิ่งควายชลบุรีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ